ครับผม
เอียงทำไม่ได้ค่ะ
นี่ก็เป็น บรรยากาศภายในห้องนะครับ
กระดูก อ่าต้อง
ก็เริ่มมีการรักษานะครับก็ทยอยออกมานะครับ
ค่อยๆเอาเส้นออกจากหลังเจ้าจากเอวเจ้า กระดูกสันหลังเอียงหมอจะทำให้ได้มากที่สุด
ประคนน้ำแข็งกับมีทั้งคนเก่าคนใหม่นะครับ
เอาเข่าลงให้มากที่สุด
อย่างพ่อที่อยู่ละหานทรายก็กลับมาแล้วนะครับนี่ครับ
แต่ว่า เอาเข่าลงนี้ก็ได้
กลับมากับคุณแม่ที่เก่าครับ
หลายอย่างเนาะ
มีอีกหลายท่านครับ
เอาความเจ็บปวดออกก่อนเนาะอ่าอย่างอื่นค่อยว่ากันความหล่อความหล่อช่างมันเนาะ
ที่รักษาออกมาแล้วก็หลายท่านนะครับ นี่นี่
มันจะเบี้ยวจักหน่อยแต่ว่าความหล่อเนี่ยคือเก่า
เป็นผู้ป่วยที่ ทำการรักษาออกมาแล้วนะครับ
จำเป็นต้องใช้เอวไหมคะถ้าจำเป็นต้องใช้เอวเนี่ยจะต้องเอาสันหลังอีก
ออกมาประคนน้ำแข็งนะครับ
อ๋อถ้าว่าใส่เอวได้ค่ะสันหลังก็ต้องเย็บ
มานอนประคบน้ำแข็งอยู่นะครับ
โอเคค่ะ
มานอนประคบน้ำแข็งอยู่นะครับนี่ หลายท่านแล้วนะครับเป็น เกือบสิบท่านแล้วนะครับ ตั้งแต่เช้ามานี่ครับ
อย่าว่าเถอะ
นี่
เจ้าเจ็บแน่เดี๋ยว
ก็เป็นกระดูกทับเส้นนะครับส่วนมากนะครับ เป็นกระดูกทับเส้นธรรมดา ส่วนมากก็จะเป็นกระดูกทับเส้นธรรมดานะครับ ส่วนคุณแม่ท่านนี้ก็ เป็นสะบักนะครับก็ไม่ใจสะบักครับหัวเข่าปวดหัวเข่านะครับ
ต้องมาค่ะ
ปวดหัวเข่าครับผมปวดหัวเข่า
เพราะว่ามันนี่แค่แบบว่าเปิดทางเลือดไปซื่อๆบ่ทันได้แบบว่าดึงเส้นดึงหยังเนาะ เพราะว่ามันนี่แค่แบบว่าเช็คอาการแล้วก็เช็คทางเลือด อันนี้เรื่องแบบว่าควบคุมอาหาร
นี่ ข้างนอกก็มีเยอะนะครับนั่งรอคิวอยู่นะครับ
คือการตลาดที่ต้องหามว่าเป็ดไข่เป็ดหมูมะระชะอม
ตอนนี้ก็สี่โมงครึ่งแล้วนะครับเกือบสี่โมงครึ่งแล้วนะครับ เกือบสี่โมงครึ่งแล้วครับ
หามก้อนข้าวเหนียวกะทิแอลกอฮอล์ทุกประเภท ปลาดุกปลาไหลคือหามเอาปลาที่บุ้งเก็ดกินได้แค่ปลา
เขามีอีกแล้วครับ ครับ
ของทะเลกินได้หมดทุกกุ้ง
ก็มีอีกหนึ่งท่านครับผม
เอ้ยกินบ่ได้
คุณหมอมีสองคนนะครับช่วยกัน
คนบอก
วันนี้คุณหมอถึงช่วยกันนะครับเพราะว่า
ปลาหมึกกับกุ้งคือหามสองอย่าง
ผู้ป่วยมาเยอะนะครับ
แต่ว่ากินได้ได้กินได้ล่ะ
แต่ถ้าไม่เยอะอ่าก็จะ
เขียนอะไร
ลุยเดี่ยวนะครับ
ไม่พอหามเด้อ
วันนี้สองคนนะครับ
แล้วก็ประคบน้ำแข็งสามเวลาเช้ากลางวันเย็น
นี่นะครับ
ครั้งละสี่สิบห้านาที
ตามคาดครับตามคาดว่าเสาร์อาทิตย์
แบบอีกสองชั่วโมงเขามาเริ่มละ
เนี่ย ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับผมก็
หมูไก่ปลา
ได้เกริ่นๆไว้อยู่นะครับว่า
งดได้อยู่เนาะ
อ่าเขาคงจะเข้ามา
แอลกอฮอล์มีบ่
เยอะพอสมควรนะครับ ก็พูดกับพี่ๆทีมงานนะครับเพราะว่า
งดได้เนาะ
เปิดเพจแล้วก็
ต้องเบิ่งก่อนเนื้องัวกินได้อยู่ได้เนื้อเลยเนื้อหักติดมันกินยังบ่ทันได้เนาะ
ทักเข้ามาแล้วก็โทรเข้ามากันเยอะครับเมื่อวาน
แล้วก็ไอ้ยาแก้ปวดคือพารากับแก้อักเส กินได้แล้วมีโรคประจำตัวอย่างบ่
นี่
ถ้ามีโรคประจำตัวก็กินยาได้อย่าลืม
สองท่านนี้นะครับนอนใกล้ๆกันมาจากนครพนมนะครับ
ใส่มียา นะ
เป็นทั้งคู่เลยครับ
พวกยาคลายเส้นคลายกล้ามเนื้อทุกอย่าง
ทั้งคู่เลยครับผมนี่ ให้ดูบรรยากาศภายในนะครับ
เพราะมันมี
ให้ดูบรรยากาศภายในกันบ้างนะครับ
ไปเบิ่งเผื่ออะไรลืมสิได้เอาไปเบิ่งว่ากินได้หรือบ่ได้แนวใด เขาต้องเช็คก่อนอย่าลืม
นี่ เป็นผู้ป่วยที่ผ่านการคัดเคสเข้ามาทั้งนั้นนะครับ
วันนี้ก็จะเปิด
นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศของเรานะครับ
ไข้หนาวก็บ่
นี่ท่านไหนที่มีอาการนะครับ อ่า
คือขั้นตามเนื้อตามตัวมันจะมีเป็นบาง
อาการ ปวดเอวปวดสะโพกล้าวลงขานะครับ ปวดเอวปวดสะโพกปวดข้อปวดบ่าไหล่ปวดหัวเข่านะครับ สามารถทักกันเข้ามาเลย ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม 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 หกเจ็ด
อ่า
หก หนึ่ง นะครับ
ตอนนี้
โทรมาปรึกษาโดยตรงได้เลยนะครับ
ตอนนี้เส้น เส้นเจ้าออกแล้ว
โทรมาปรึกษาโดยตรงได้เลยหรือว่าทักมาที่เพจนะครับ
เส้นเจ้าออกเรียบร้อย ใช้เวลาประมาณสองอาทิตย์เลยค่ะมาเช็คใหม่อีกเทียหนึ่งเนาะ
บางท่านก็
แต่ถ้าเกิดว่าปวดมาก
เส้นออกแล้วนะครับที่พี่ปูกำลังยืน
เร็วกว่าสองอาทิตย์ให้เฝ้ามาเจ้าสิรู้ตัวเลยว่าเส้นเข้า
อธิบายฟัง เส้นออกแล้วนะครับ
อ่าแต่ถ้าเกิดว่าเส้นไม่เข้า
นัดอีกสองอาทิตย์มาเจอกันใหม่นะครับ
ยาวเลยค่ะสองอาทิตย์ค่อยเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วจบค่ะ
ก็ดีใจด้วยนะครับดีใจด้วยครับผม
มันพูดเป็นเหรอ
เส้นหลุดแล้วนะครับ
แสดงว่ายังบ่ยังบ่เคลียร์หมด
อืม
โอเคโอเคกระสันวัดพุทธจ้ะ จ้าแมน
อืม กลับมาเยอะครับวันนี้ครับ ยังมีข้างนอกอีกเยอะครับ ยังมีข้างนอกอีกเยอะครับผม
มือเนี่ยจ่ายพันเก้ามือต่อไปก็จ่ายเก้าร้อยเจ็ดสิบตลอดชีวิตเลยค่ะก็ต้องจ่ายอีก
หมายถึงว่าลงมาเทื่อหน้ามาเปิดเส้นนี่กับบริจาคจ่ายไปเก้า
จะ
เออเพราะว่าถ้างานถ้าสิมานี่สิบอกว่าหนูสิมาเมื่อนั้นมารถ
ออกจากน้ำแข็งกันแล้วนะครับบางท่านก็เข้าห้องรักษา
จ้า
บางท่านก็ปรึกษาอาการกับ
มา เมื่อสูงหลัง
พี่ปูนะครับ อ่าบางท่านก็
เช็คดูแล้วล่ะ
เจ้าของก็หูอยู่แล้วนะ
เข้าหาหมอนะครับอ่าคุณแม่ท่านนี้ที่นอนประโคน้ำแข็งอยู่นี่ก็
บ่แม่นว่าบ่ฮู้ว่าไปโรงพยาบาลก็เคยไปแล้วเพราะว่ากระดูกทูนเข่าเสื่อมนี่เป็นอยู่แล้วเพราะขับรถมานี่มันก็สิเศร้า
ไปหาหมอแล้วครับ ได้เวลาแล้วถึงคิวแล้วนะครับ ถึงคิวแล้วนะครับผม
เมื่อสามสี่ร้อยโลคือเมื่อมื้อนี้ก็ต้องหาร้อยอยู่แล้ว
นี่
อุ้ย
ครับผู้มือลงกรุงเทพก็ไปผู้เดียวก็ขับกลับขึ้นมาผู้เดียวก็ขับจังซี่แหมคืออาชีพหลักก็คือขับรถมันไม่หายเพราะเราต้องขับอยู่แล้ว
อ๋อเป็นขับรถดูครับ จะเป็นกระดูกทับเส้นนะครับ
เก่งเนาะ เก่งเก่ง
แล้วเมื่อวานก็ตีจากกาฬสินธุ์เมื่ออ้ายเราอยู่นครก็ตีจากนครกับมาหนี
เพิ่นก็บอกกับผมอยู่นะครับว่า มีอาการปวดสะโพก
กับเมื่อนี้ก็ตีจากหนีก็ต้องเมื่อนครพนมแล้วก็กลับขึ้นมากาฬสินธุ์สารคาม
ไปหาหมอนวดอยู่เรื่อยนะครับ เพิ่นก็เลยตัดสินใจนะครับเข้าห้องเข้าห้องก็เจอเลยครับกระดูกทับเส้นสะโพกนะครับ
ก็เลยว่าให้
ไอ้คือพวกขับเอง
เอาเราก็ขับอยู่แต่พอตั้งแต่เป็นอันนี้แล้วเราบ่ได้ขับยังว่าหักกันย่างได้
กระดูกทับเส้นสะโพกนะครับ แต่บ่รู้ว่าสิรักษาต่อบ่นะครับเพราะว่าเพิ่น
ที่แรกว่ายังสิขับมาผู้เดียวก่อน
ว่าเพิ่นมีการมีงานครับ
เอาเป็นไรวันนี้
ก็อยู่ระหว่างครับการตัดสินใจแล้วครับ
ก็ถือว่าระดับหนึ่งความยากอยู่ที่ระดับ
ถ้าอาการของเพิ่นนี่
แต่ของหนูมาสามเทื่อเพิ่งเช้า
น่าจะนะ
สิเพื่อไว้บ่เกินสี่มื้อ เพราะว่าเดี๋ยวอยากเดี๋ยวสิให้อ้ายแล้วรักษาว่าเราสิหายประมาณจักมื้อแล้วสิมารักษาโตแล้วก็สิเมื่อพบกัน
พ่อ ได้อะไรมาฝากหนู
นี่พ่อมาจากละหานทรายนะครับ
แต่กี้มันบ่ได้แห้ง นั่นแอวเจ้าของลั่น
มาจากละหานทรายนะครับ
ลั่นชวดเลยมันก็เลยปวดบ่เซาปกติก็เฮาขับรถแค่เส้นตึงเฮามันก็คลายได้แค่อาทิตย์เดียว
มาจากนครพนมนะครับ
พอแล้วจ้ะ
ทั้งคู่เลยนะครับ จากนครพนม
ลอตเตอรี่ค่ะรางวัลจ้า
อ่ารางวัลที่หนึ่งก็มานะครับ
รางวัลที่หนึ่งจ้า มื่อนี้หรือเปล่า
เดี๋ยวมือดีแล้ว
รางวัลที่หนึ่งก็มานะครับใครอยากได้นะครับเชิญครับเชิญ ใครอยากได้เชิญเลยครับ นี่มีผักให้ด้วยนะครับของแถมนะครับ บรรยากาศก็จะคึกคักขึ้นมาหน่อยนะครับวันนี้ครับ นี่นะครับที่ร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศของเรานะครับ ท่านไหนที่เป็นโรคกระดูกทับเส้นนะครับ ติดต่อมาได้เลยศูนย์ แปด ศูนย์ สาม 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 หก เจ็ด หก หนึ่งนะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยครับหรือว่าจะทักเข้ามาที่เพจนะครับ ตอนนี้ผมกำลังนั่งตอบอยู่นะครับ กำลังนั่งตอบอยู่เหมือนกัน ตอบเพจไปด้วยทำคลิปไปด้วยครับ ทำงานควบ อ่าเราจะมาลุ้นกันค่ำนี้นะครับ <laughs> ขอให้โชคดีแม่เด้ออืม โชคดีโชคดี ข้างนอกก็ ยังมีครับข้างนอกก็ยังมีนะครับ มองออกไปนะครับยังมีนะครับ นั่งรอคิวกันครับผม อ่าแล้วก็ รักษาเสร็จแล้วก็มาประกอบน้ำแข็งอีกท่านหนึ่งครับมีเข้ามาเรื่อยๆครับอย่างที่ผมบอกครับ มีเข้ามาเยอะครับอยู่ข้างนอกกันครับ อยู่ข้างนอกกันครับผม อยู่ข้างนอกกันก็เยอะครับ นี่อาการเป็นอย่างไรเนาะนี่เนาะ พี่ปูเดินมาแล้วนะครับเราจะมาฟังกัน
เมื่อย
เมื่อย อ่า
กระดูกทับเส้นที่สะโพกซ้ายค่ะ
กระดูกทับเส้นสะโพกซ้ายนะครับ
เส้นเอวโชคดีมากแค่หย่อน
เป็นเส้นเอวนะครับ อ่ายังไม่เข้าลึกนะครับอ่า ยังไม่เข้าลึกครับงานนี้รักษาไม่กี่ครั้งก็หายครับ
ค่ะก็คือมันไปเหยียดเส้นเจ้า มาเจ้าเหนื่อยล้าอ่อนเพลีย
แล้วก็มี
เหยียดเส้นประสาทเจ้าทำให้ประสาทเจ้ารู้สึกว่าเสียหายไม่สั่งงานเมียเด้
พังผืดนะครับ แล้วก็มีเรื่องของพังผืดด้วยนะครับ คุณแม่นะครับ ที่พี่ปูกำลังอธิบายอาการนะครับ
เอาเส้นออกแล้วเนาะ เอาเส้นออกเสร็จปุ๊บเจ้าจะรู้สึกดีขึ้นมามากน้อยแค่ไหนทีเนี้ยเพราะว่าตอนนี้เส้นประสาทเขาอ่อนแรง หมอไม่สามารถทำให้เส้นประสาทที่อ่อนแรงกลับคืนมาได้ภายใน
เส้นประสาทอ่อนแรง แล้วก็กล้ามเนื้ออ่อนแรงด้วยนะครับ
สามสี่ครั้งที่หมอรักษา ค่ะ มันก็จะฟื้นฟูขึ้นมาเรื่อยๆถ้าเจ้าเป็นสาวๆเนาะครูก็จะบอกว่าโอ๊ยหายแล้วจบเลย
ก็จะ รักษา ไปตามอาการนะครับ เพราะว่าคุณแม่ก็อายุเยอะนะครับเราต้องค่อยๆทำครับ ค่อยๆทำ
โอ้สองปีเนาะ
เพราะว่า จะเป็นอันตรายครับ ถ้าเรา
เส้นประสาท
ตะบี้ตะบันทำนะครับ
บำรุงไปด้วยเลือดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าหมอจะลงน้ำเลือดทุกครั้ง
จะเป็นอันตรายกับผู้ป่วยครับคุณแม่อายุคุณแม่อายุเยอะแล้วนะครับ
ตอนที่รักษา
ก็จะทำตามแรงเส้นนะครับ
จะรู้สึกเบาขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ทำตามแรงเส้น
ค่ะ การหายขาดร้อยเปอร์เซ็นต์ของอาการนี้แม่นยำค่ะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ทำให้ร่างกายเรากระฉับกระเฉง
อืม อืม
จะรู้สึกว่าเออเดินแล้วมันไม่ปวดว่ะ
ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับพี่ปูบอกว่างั้นนะครับ
ทำอะไรได้เยอะขึ้น อย่างเช่นเจ้าถ้าเจ้าเดินได้ห้าห้านาทีเจ้าก็ปวดแล้วไม่ก็เดินแค่เนี้ยแค่เนี้ยก็ต้องนั่งแล้ว
อ่า
เจ้าจะเริ่มเดินได้จากสิบเมตรกลายเป็นยี่สิบเมตรกลายเป็นสามสิบเมตรมันจะไม่สามารถเดินได้ร้อยเมตรทีเดียวเลย จะต้องใช้เวลาเป็นเดือนในการค่อยๆเดินไกลได้เรื่อยๆเรื่อยๆก็จะรู้ตัวเจ้าเอง
อ่าก็เป็นบรรยากาศ ข้างในนะครับ เก็บมาให้ดูกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม